อันนี้นะครับ คุณนินะครับเรียน กับครูโอเป็นชั่วโมงที่เท่าไหร่นะครับ ชั่วโมงที่5นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะว่ายฟรีสไตล์ให้ดูนะครับพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ โอเค เยี่ยมครับ โอเคครับ ไม่เหนื่อยว่ายกลับเลยไหมครับ ถีบตัวแรงๆหน่อยนะ พร้อมว่ายกลับเลย โอเคครับ เยี่ยมครับ